อาม่าเลยให้เปิดเพื่อจะต้อยขึ้นมา
รถมา
รถมาอีก อืมเป็นตะเขาง่ายอยู่เด้
จักรยาน
โดด
มาเหรอ
เข้าร่วมอยู่แล้วครับ เหรอ
เพิ่นก็มาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวรอรุ่นอ่างศิลาก่อน มื้อนี้มารับนกอ่างศิลาครับเจ้าอ่างศิลาเขาค่ายครับมื้อนี้ นี่จะคึกกับบ่คึก
อืมเหยียบลงมาใส่กันมาอันทีก็ได้
ออกแล้วบ่
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นซ้ายบนแล้ว
บ่ อ่างศิลาครับมีเขารวมครับแต่ยังบ่เหยียบครับ โอ้ไปใส่ขนเสย
นกมันเขาจ่อแล้วหันมาใส่มา
ว่า นนเพชรดำครับ เพชรดำเขาร่วมแต่ บ่ยังบ่เหยียบเพื่อนครับ แปลกว่านกแถวนี้รถมาออกเนาะ
ครับ
แต่ก็แปลกอยู่ นก ปลาบ่คึก โดดบ่โดด
อืมเนี่ยเอา
ว่าดึงนกดีเลยนี่อ่างศิลาเนาะ ถือว่าดึงเอานกถือว่าดี เอาแนมค้อนแล้ว
อืมโอ้
โอ้
นะ
นี่ก็ว่ามันเหยียบแล้ว
ขยันคู่ไอ้ผมว่า
อืม ปานหู้เนาะ
ครับ
ปานหู้ไว้ว่าอันนี้บ่ต้องเหยียบมา เอาขึ้นแม่ โอ้ย มันลงปีกแล้วบ่
ผมว่าไม่ลงปีก
ลงปีกแล้วมั้งอ่างศิลา เหียกแล้วก็แล้วคู่แล้วก็แล้วลงปีกแล้วว่าว่าน่าจะเหลือแล้ว
ลงปีกแล้วกันบ่ติง
เออลงปีกแล้ว นานเรียบร้อยครับ ยังมีออกมารวมอีกเสย
นั่น
โอเคครับมือนี้มารับอ่างศิลาเขาไข่ครับ มาครับ เอฟ ซี คนเก่าแล้วครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ โอ้ยังมีออกมารวมเสยวะ <laughs> เพชรดำยังเก็บพอได้อยู่ครับฝุ่นยังดึงอยู่ฝุ่น แต่อ่างศิลานกไม้ที่รับเขาค่ายนี่เรียบร้อยแล้วครับเก็บแล้วหนึ่งแต้มมือนี่ นะครับ เอฟ ซี บางเล่นคือเขาครับ ฮะ ไล่งามบ่ โอ้ ชัดเลยไหมโอ้ถือว่างามเลยเนาะ ไล่งามอยู่ถือว่าโอเคเลย หน้าตาดี อ่างศิลาครับมือนี้รับเขาค่ายมากับผู้เก่านี่เลยครับ เอฟ ซี ผู้เก่านี่แหละเคยมาเอาน้ำเพลินบ่เคยผิดหวัง อ่างศิลาเก็บไปแต้มหนึ่งครับ